หมอลำพาไปเพลิน Channel น้องยูกิเพ็ญผกานะครับ วันนี้ถึงคิวน้องบ้างนะ น้องยูกิเนี่ย ล่าสุดก็ไปงานคอนเสิร์ตรวมพลคนลูกทุ่ง พระประแดงอาเขต จังหวัดสมุทรปราการ น้องเนี่ยขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน ผู้จัดงานแขกที่มาร่วมงานทุกท่าน และหน่วยงานทุกภาคส่วนนะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากแม่พร USA แม่วิสาบ้านยูกิแฟมิลี่บ้านยูกิเพ็ญผกา USA ขอบคุณดอกไม้นะครับประทานโทษนะครับ ขอบคุณช่อดอกไม้จากบ้านแม่กุ้งโคราชและพี่ตัง ขอบคุณแม่ๆที่มางานวันนี้แม่พาแม่ป้อมแม่นุชแม่แต้มพี่ป๊อปพี่ตัง แม่แสงเทียน แม่ณภาน้อง น้ำค้างนะครับ รวมไปถึงรางวัลน้ำใจและของฝากจากด้านหน้าเวทีด้วยนะคะน้องก็กล่าวมานะตรงนี้นะครับ มาในชุดสีส้มนะครับสวยสดใสเลยนะ ถ่ายรูปคู่กับหญิงลีด้วยนะครับ หญิงลีศรีจุมพลนะ แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ อัปเดตล่าสุดคอนเสิร์ต Love Cat Station นะครับ at Wisdom Club ลาดพร้าวกทมงานแรกของวันนี้ ก็คือขอบคุณพี่ลอตติ้ง พี่แจ็ค ผู้ใหญ่ทุกท่านผู้จัดงานแขกที่มาร่วมงานทุกท่านและหน่วยงานทุกภาคส่วน ปกติแล้วเนี่ยน้องยูกิก็จะขอบคุณเหมือนที่เป็นประจำนะครับ ขอบคุณบ้าน support ยูกิขอบคุณบ้านฮักอินูยูกิ แล้วก็บรรดาแม่ๆต่างๆนะครับ บ้านยูกิแฟมิลี่นะครับ แล้วก็ขอบคุณเบรกจากแม่วิสานะ แม่พร USA ขอบคุณแม่ปอง แม่ป้อมพี่ตังพี่ป๊อปแม่นภาแม่นก แม่นุชแม่นภาแม่กัญญาด้วยนะตาม step ของน้องเลยนะครับ งานนี้ก็ทำให้คนที่เข้ามารับชมเนี่ยยิ้มไปตามๆกันกับความน่ารักของยูกิ ยิ่งโตเขายิ่งสวยขึ้นทุกวันทุกวันนะพัฒนาการของน้องเนี่ยมีมากกว่าความสวยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสมองและทัศนคติที่ดีของน้องด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสามารถการ entertain ที่ถือว่าพัฒนาการกว่าเก่ามากๆ แรก ๆ เราเห็นน้องยูกิเนี่ยเข้ามาในไหทองคำเนี่ยเขาก็จะแบบเขินอายหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยกล้าแสดงออก แต่พออยู่ไปนานๆเนี่ยน้องเขาก็จะเริ่มรู้งาน เริ่มที่จะเป็นงาน เพราะเขารู้จักเรียนรู้จากรุ่นพี่ๆนะครับ เรียนรู้จากลำไยไหทองคำเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ที่อยู่มาก่อนหน้านี้เหมือนพวกเราเนี่ยที่เข้าไปในศูนย์การเรียนรู้นะครับ ไปเจอรุ่นพี่ๆที่เขาศึกษาเราเรียนมาเขาก็จะเอาวิชาความรู้เหล่านั้นนะมาให้กับเรานะครับ แลกเปลี่ยนกันไปเหมือนกับว่าส่งต่อเป็นทอดๆส่งต่อรุ่นสู่รุ่นอะไรประมาณนี้นะครับลำไยเขาก็ปังไปแล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นรุ่นของยูกิเพ็ญผกานะ ส่วนลำไยเขาก็จะทำงานของเขาต่อไป น้องยูกิก็ทำงานใน part ของน้องยูกินะครับไหทองคำเนี่ยเขาก็จะมีตัวท็อปก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะส่วนผู้หญิงที่กำลังมาแรงนะครับ ที่เป็นที่พูดถึงนะตอนนี้ก็คือน้องยูกิเพ็ญผกา ซึ่งที่พูดถึงตัวนี้เพราะว่าหนึ่งคือในเรื่องของ MV ที่ถูกปล่อยออกไปด้วย MV กำลังดัง MV กำลังโอ้โหยอดวิวตอนนี้ก็ขึ้นสุดๆเลยนะครับ ก็ถือว่าได้กระแสแล้วก็กำลังมาแรงแล้วน้องก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของ นักร้องหมอลำของไหทองคำด้วยนะครับ เป็นหมอลำวาไรตี้ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับคนทั่วโลกได้ติดตามน้องด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้ใจแม่ๆทุกๆท่านนะครับ กับการออกงานที่เรียกได้ว่าน้องต้องพักผ่อนบ้างแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่างานเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นห่วงสุขภาพน้องก็ขอน้องสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีผลงานอะไรก็จะอัปเดตให้ฟังกันอีกทีแล้วกัน วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ